ผมเป็นคุณสมศักดิ์ผมไม่กล้าที่จะไปขัด มติของแพทยสภาหรอก เพราะว่าอย่างที่เราคุยกันตั้งแต่แรกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของวิชาชีพ คุณสมศักดิ์อะวิธีปฐมพยาบาลเรียนมาหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลย แต่ที่มันยิ่งกว่าวิธีปฐมพยาบาลมันเรื่องของการแพทย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันพ้นปัญญาตัวเองเนี่ยแล้วมันเกี่ยวข้องกับการวินิจฉัยทางวิชาการเนี่ย ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะไม่ไปยับยั้งขัดขวางอะไรทั้งสิ้น แต่อย่างที่อาจารย์บอกเลยว่ามันมีคนชงเรื่องเข้ามาเพื่อเป็นการปั้นเรื่องขึ้นมาตั้งเรื่องขึ้นมาให้วีโต้ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงคนแรกที่ผมจะตำหนิก็คือ สอง หมอใหญ่นั่นแหละที่ยื่นเรื่องเข้าไป นอกจากตัวเองเนี่ยไม่รักศักดิ์ศรีตัวเอง ไปรับใช้นักการเมืองจนถูกลงโทษ และไม่ยอมรับการลงโทษ แล้วก็มา ทำหน้าที่ในการยื่นเรื่องให้คุณสมศักดิ์วีโต้อีก อันนั้นยิ่งเลวร้ายเข้าไปอีก แล้วถ้าคุณสมศักดิ์ไปวีโต้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย คำถามสังคมจะตั้งคำถามแล้วว่า คุณสมศักดิ์มีความรู้ความสามารถอะไรไปวีโต้